ครับ อ่า แล้วตอนนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ preview นะครับผม คือนำไปใช้จริงในตัวแท็บเล็ตนะครับผม ซึ่งตัวแท็บเล็ตที่ผมจะใช้ในครั้งนี้คือเป็น iPad นะครับ ครับ กดที่ปุ่ม preview ตรงนี้นะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่ออ่าอุปกรณ์เข้ากับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ พอกดขึ้นมาปุ๊บครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาแล้วกดโอเคครับ ครับ ก็จะมีหน้าจอโหลดขึ้นมานะครับ อ่ารอจนเสร็จนะครับ หลังจากโหลดในเครื่องเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมามาโหลดอีกทีนะครับ ตรงที่ตัวในแท็บเล็ตนะครับ คือในตัวนี้ครับ อ่า จะทำการโหลดอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะทำการรันนะฮะ ครับ เมื่อถึงตอนโหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะมีหน้าจอขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้นะครับ อ่า นี่คือหน้าจอในการตอนโหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับผม อ่า ทุกอย่างก็สามารถเล่นได้ตามปกติครับ นี่นะฮะ อ่า นี่คือตัวหน้าจอที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ นี่ก็คือตัว iBookAuther นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ